สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะแอดมาพาทุกคนไปที่กำแพงเมืองจีนกันบ้างค่ะไปปีนกำแพงเมืองจีนกันบ้างเพราะว่าแอดปีนแล้วแอดออกไม่ได้ค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะทุกคนเปิดเรื่องมาเว่ยอู่เซียนหรือว่าเว่ยอิงของเรานะคะจะตกเขาตายแต่ว่าหลานจ้านมาช่วยไว้ทันแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับกระบี่เขาคนนั้นก็คือเจียงเฉิงเพื่อนสนิทนับถือกันมาดั่งกับพี่น้องแท้ๆรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเจียงเฉิงนั้นก็ไม่ได้มาช่วยเว่ยอิงนะคะแต่กลับมาฆ่าเว่ยอิงแทนมาดูกันว่าทำไมพี่น้องเขาถึงฆ่ากันเองเพราะอะไร คือเรื่องย้อนกลับไปเมื่อสิบหกปีที่แล้วก็จะเห็นว่าทั้งสามคนก็คือเจียงเยี่ยนหรือศิษย์พี่หญิงแล้วก็ เจียงเฉิงเว่ยอิงกำลังจะไปตระกูลหลานเพราะว่าทั้งสามคนก็ได้เป็นตัวแทนไปเรียนที่ตระกูลหลานและในเรื่องก็จะเห็นว่าทั้งสามคนสนิทกันมากพอไปถึงที่ตระกูลหลานเว่ยอิงทำธงหายถ้าไม่มีธงก็จะไม่สามารถเข้าไปได้เว่ยอิงก็ได้โวยวายอยู่นานมากจนหลานจ้านนั้นเดินมาทำให้เว่ยอิงโดนวิชาปิดปากของหลานจ้านจากนั้นเว่ยอิงก็ได้แอบเข้าไปภายในและ แต่ว่าตระกูลหลานนั้นมีกฎห้ามนำสุราเข้ามา หรือห้ามกินเด็ดขาดแต่เว่ยอิงนั้นนำสุราเข้าไปข้างในทำให้ได้มีการต่อสู้กันเล็กน้อยกับหลานจ้านตัดภาพมาในวันรุ่งเช้า แต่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 ละตระกูลก็ได้มารวมตัวกันหมดมีตระกูลใหญ่ห้าตระกูลแล้วก็พากันส่งตัวแทนมาเรียนก็คือหนึ่งศิษย์พี่เจียงเฉิงเว่ยอิงตัวแทนของตระกูลเจียงสองหลานจ้านแล้วก็ยังมีหลานซีเฉินตระกูลหลาน สามก็คือจินเฉวียนตระกูลจินและสี่คือเนี่ยฮวานซางตระกูลเนี่ยส่วนห้าก็คือเวินฉิงกับเวินหนิงตระกูลเวิน และมันจะมีแค่หนึ่งตระกูลที่ไม่ดีนั่นก็คือตระกูลเวิน แต่สองพี่น้องตระกูลเวิน ฉิงเวินหนิง ไม่ใช่คนไม่ดีแต่ถูกตระกูลเวินนั้นเลี้ยงมาก็เลยต้องตอบแทน แต่ก่อนสองพี่น้องเวินเป็นคนเป็นเป็นคนตระกูลแพทย์ยา แต่ว่าเวินลั่วหานให้มาตามหาเหล็กทมิฬให้ครบห้าอันเพื่อจะได้ครอบครองทั้งห้าตระกูลและวันต่อมาหลานจ้านและเว่ยอิงก็ได้ไปแช่น้ำที่แห่งหนึ่งของตระกูลหลานพอพากันดื่มสุราแล้วก็ได้ตกลงไปในน้ำวนแต่ ก็ได้เจอกับถ้ำที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อนแต่ว่าเว่ยอิงนั้นไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้กับกูชิน แต่พอเว่ยอิงนั้นเอาที่คาดหัวหลานจ้านมามัดมือไว้ ก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆได้ และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั้นเดินออกมา นั่นก็คือหลานอื้อ อดีตประมุขหญิงเดียวของตระกูลหลาน และก็ได้ให้เหล็กทมิฬไว้กับหลานจ้าน พอสอนเสร็จทั้งห้าตระกูลก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ตระกูลเวิร์นพาคนมาหาเหล็กทมิฬจนเจอว่าอยู่กับหลานจ้าน แล้วก็ได้เผาตระกูลหลานจนทำให้หลานจ้านนั้นได้รับบาดเจ็บ แต่ตระกูลเวิร์น ก็ยังไปเชิญแต่ละตระกูลมาสอน แต่ในใจนั้นคือมาแกล้งกัน และทำเรื่องไม่ดีมากมาย และก็ยังไปเผาไปฆ่าครอบครัวของเวินอิง เว่ยอิงนั้นก็รีบพาเจียงเฉิงกับศิษย์พี่นั้นหนีไปก่อน แต่เว่ยอิงกับเจียงเฉิงก็ได้รับบาดเจ็บ โชคดีหน่อยที่เวินฉิงกับเวินหลิงได้ช่วยไว้ได้ แต่สุดท้ายเว่ยอิงก็ถูกจับได้ แล้วก็นำตัวเว่ยอิงนั้นไปทิ้งลงที่สูง แต่ตลอดที่เว่ยอิงถูกทิ้งลงก็ได้ไปเรียนวิชามารด้วยตนเองจนสำเร็จ เว่ยอิงก็ได้ทำเหล็กทมิฬขึ้นมาเอง แต่ตอนนั้นเว่ยอิงก็ไม่ได้ใช้กระบี่ แต่ใช้ขลุ่ยแทน หลังจากนั้นทั้งห้าตระกูลก็ได้ปรึกษากันว่าจะพากันไปสังหารตระกูลเวิน ในที่สุดก็สังหารตระกูลเวินหมด คนที่ฆ่าประมุขนั่นก็คือ จินกวนเหยา จินกวนเหยาเป็นลูกของนางโลงกับจินกวนซ่าน แต่เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นต่ำต้อย แต่ก็มีหลานชีเฉินไม่คิดว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยเลย ทั้งสองสนิทกันมาก แต่ก็ยังเลือกกลุ่มของเวินฉิงแล้วก็เวินหนิงอยู่ แต่ถูกตระกูลจินนั้นตามฆ่า แต่เว่ยอิงมาช่วยไว้ได้ ส่วนเว่ยฉิงมาขอความช่วยเหลือจากเว่ยอิงให้ไปช่วยครอบครัวของเขา แต่เว่ยหนิงนั้นตายแล้ว แต่ถูกเหล็กทมิฬของเว่ยอิง ก็เลยกลายเป็นหุ่นเชิดผี แล้วก็มีนามว่าขุนพลผี หลังจากนั้นเว่ยอิงก็ได้พากลุ่มของเวินฉิงไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ตรงที่เว่ยอิงเรียนวิชามาร ยังมีเว่ยเฉียนที่ทำให้เว่ยอิงนั้นมีความสุข เพราะว่าเว่ยอิงคิดถึงครอบครัวและศิษย์พี่หญิง ไม่นานศิษย์พี่ก็ได้แต่งงานกับจินเฉียน ก่อนจะแต่งงานทั้งสามคนก็ได้มานั่งกินต้มรากบัว ทำให้รู้ว่าทั้งสามคนนั้นรักกันมาก งานวันครบรอบวันเกิดจินหลิง หลานจ้านขอให้เชิญเว่ยอิงมา แต่พอมาเว่ยอิงก็ถูกลอบฆ่า จากตระกูลจิน เพราะจินกวงเหยาสร้างเรื่องขึ้นมา จะเห็นได้ว่าพอมาถึงตอนนี้แล้ว รู้ได้เลยว่าจินกวนเหยาไม่ใช่คนดีอะไร จนทำให้เว่ยอิงนั้นเป่าขลุ่ยเรียกเวินหนิง แต่เวินหนิงคุมตัวเองไม่อยู่ เพราะมันมีคนเป่าขลุ่ยอีกคนหนึ่งทำให้หนิงฆ่าจินเฉยทำให้ทั้งสี่ตระกูลนั้นปรึกษากันว่าจะต้องสังหารเว่ยอิงให้ตายจนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายทำให้ศิษย์พี่วิ่งเข้ามาเพื่อหยุดไม่ให้เว่ยอิงทำผิดอีกแต่เว่ยอิงก็ไม่ได้เป่าขลุ่ยแล้วมีชายอีกคนหนึ่งเป่าไม่อาจจะรู้ได้ว่าใครจนทำให้ศิษย์พี่นั้นโดนแทงทำให้ทั้งเว่ยอิงและเจียงเฉิงเสียใจมากและเจียงเฉิงคิดว่าความผิดเว่ยอิงทำให้เจียงเฉิงจะฆ่าเว่ยอิงภาพมันก็ตัดมาตอนแรกที่มีชายคนหนึ่งจะแทงเว่ยอิงนั่นก็คือเจียงเฉิงแต่ว่าเจียงเฉิงนั้นไม่ได้แทงเว่ยอิงกระบี่มันไปโดนหินแต่เว่ยอิงนั้นปล่อยมือหลานจ้านเองเพราะว่าหินมันหล่นภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันและได้ฟื้นขึ้นมาใหม่ในร่างของโม่เฉียนอี้ทำให้เจอกับหลานจ้านหลานจ้านยังใส่ชุดไว้ทุกข์เหมือนเดิมและเขาทั้งสองคนก็ได้ออกหาคำตอบทั้งหลายเรื่องราวต่างๆใน สิบหก ปีที่แล้ว และก็ได้มีแก๊งเด็กนั่นก็คือหลานซือจุย หลานจิงอี จินเหลิง และอีกมากมายไปเมืองอี้ ได้เว่ยอิงและหลานจ้าน และก็แก๊งเด็กก็ได้เจอกับเซียนหยาง หลานจ้านก็ได้ออกไปต่อสู้ช่วยเว่ยอิงแล้วก็แก๊งเด็ก แล้วก็ได้เจอกับอาชิง ทั้งพูดไม่ได้ ตาบอด แล้วก็ได้ทำพิธีพานทางจิต และก็ได้รู้ว่าเชียนหยาง ช่งหลาน กับเชียงชิงเฉินเคยอยู่ที่นี่ และตอนนี้เวินหลิงก็ได้ต่อสู้กับซ่งหลาน เพราะซ่งหลานได้รับพลังจากเหล็กทมิฬควบคุมตนเองไม่ได้ ตัดภาพมาที่เว่ยอิงทำให้รู้ว่าเชียนหยางเป็นคนทำให้ช่งหลานเป็นแบบนี้ ชวนเฉียวชิงเฉินก็ได้ฆ่าตัวตาย เพราะว่าตัวเองนั้นตาบอด และก็ได้หลงไปฆ่าซ่งหลานเพราะได้กลิ่นมาร หลานจ้านกับเชียนหยางก็ได้ต่อสู้กัน และก็อีกคนเอาเหล็กทมิฬไปจากเชียนหยาง และเชียนหยางก็ถูกฆ่าตาย แล้วก็ได้กลับไปที่ตระกูลหลาน แล้วก็ได้ขอเข้าไปตระกูลจิน เพราะด้วยเวียงอิงรู้แล้วว่าเป็นใคร ซึ่งทุกคน ณ ตอนนี้เว่ยอิงรู้แล้วว่าใครเป็นคนที่วางแผนทั้งหมดนั่นก็คือจินกวงเหยานั่นเอง และจินกวงเหยาก็ได้บอกทุกคนว่า นั่นเว่ยอูเซียน และในตอนนี้นะคะทุกคน คือ จินเหลิงก็ได้ยินทำให้โกรธที่ฆ่าพ่อตัวเองตาย และก็ได้เอากระบี่ที่พ่อของตนนั้นให้ไปแทงเว่ยอิง หลานจานก็เลยพาหนี พาเว่ยอิงหนีไป ทั้งสองคนก็ไปที่ที่ที่เว่ยอิงเคยอยู่ แล้วก็ได้เจอกับแก๊งเด็กที่ถูกมัดไว้ เวินหนิงก็ได้เข้าไปช่วยทุกคน ทุกคนก็กลัวเวินหนิงไปหมดเลย แต่ก็ ไม่กลัวเว่ยอิง แล้วก็ได้มีหุ่นผีมากมายออกมาว่า แล้วก็ตามมากันติดๆ ก็คือประมุขแต่ละตระกูล และทุกคนก็ได้แยกไปในแต่ละตระกูล แต่มีหลานจ้านไม่เดินออกมาจากเว่ยอิงเลย และหลานจ้านยอมผิดกฎเพราะช่วยมาร ทุกคนก็ได้เข้าไปอยู่ในถ้ำ เพราะมีหุ่นผีมากมายอยู่ข้างนอก จนทุกคนได้รู้ว่าเป็นฝีมือของจินวงเหยา จนต้านหุ่นผีไม่ไหว ทำให้เว่ยอิงจะต้องเป็นตาล่อให้ทุกคนหนีไป และทุกคนก็ได้ไปพักที่ตระกูลเจียง ทำให้ทั้งเว่ยอิง เจียงเฉิงได้คุยกัน แต่เว่ยอิงก็ได้สลบไปก่อน ทำให้เวินหนิงได้บอกเจียงเฉิงว่าที่เว่ยอิงเป็นมารไปทางมาร เพราะว่าเว่ยอิงนั้นเสียสละ ให้เจียงเฉิง ทำให้หลานจ้านนั้นก็เลยรีบพาเว่ยอิงออกจากที่นี่ หลานจ้านไม่โกรธเว่ยอิงที่ไปเรียนวิชามาร และเว่ยอิงก็ได้ไปวัดแห่งหนึ่งที่จินกวงเหยากำลังขุดหาอะไรอยู่ จนทำให้จินกวงเหยาถูกฆ่าด้วยน้ำมือของหลานชีเฉิน คนที่เขาไว้ใจมากที่สุด เพราะหลานชีเฉินรู้ว่าจินกวงเหยาเป็นคนฆ่าเนี่ยหมิงเจียน เรื่องทุกอย่างก็รู้แล้วว่าจินกวนเหยาเป็นคนทำทั้งหมด และเว่ยอิงก็ไม่ได้กลับไปที่ตระกูลเจียง เพราะตนเองนั้นจะช่วยคนทั้งโลก ส่วน เจียงเฉิงก็ไม่ได้โกรธอะไรเว่ยอิง แค่น้อยใจว่าทำไม ทำไมไม่มาช่วยกันรักษาตระกูลเลย ไหนบอกว่าจะอยู่ดูแลช่วยกัน ชวนหลานจานกับเว่ยอิงก็พากันไปเดินเล่นที่ภูเขา แล้วก็ได้บอกลากัน เรื่องก็จบเพียงเท่านี้แหละค่ะทุกคน ที่ทุกคนต้องไปดูนะคะ ต้องไปดูต่อ เพราะว่ามีฉากชวนจิ้นมากมาย แต่เรื่องนี้ทางจีนก็ไม่ได้ให้จิ้นนะจ๊ะ เพราะมันเป็นแค่แนวมิตรภาพ แต่สำหรับเรานั้นมิตรภาพก็แค่ชื่อถนนนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็หอมปากหอมคอ แต่เชื่อว่าหลายๆคนถ้ายังไม่เคยดูนั้น ก็อาจจะจำชื่อตัวละครไม่ได้ อาจจะงงชื่อตัวละครนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่แอดอยากจะให้คลิปมันสั้นที่สุดเป็นเรื่องย่อจริงๆ ก็เลยไม่ได้ขยายความมาก แต่ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพของซีรีส์เรื่องนี้ว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้าง หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ ยังไงแอดจะเอาซีรีส์เรื่องอื่นมาสปอยอีกเรื่อยๆ เพื่อเป็นต่อมกระตุ้นให้ทุกคนไปติดตามดูที่ซีรีส์เรื่องเต็มนะคะ รับรองว่าฟินจิกหมอนแน่นอน เพราะว่า หน้าตาดีทั้งซีรีส์ทั้งเรื่องเลย ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ